안 녕 하 세 요 สวัสดีค่ะ
안 녕 하 세요 สวัสดีค่ะ
พบกับช่องพากันติ่ง Channel ค่ะ เอ็ม วี นี้นี้เออ เอาใหม่นะคะทุกคน คลิปนี้นะคะ เราจะมา react เพลง I love you ค่ะ แล้วก็ react ท่าเต้นด้วย ส่วนตัวคือ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
คือชอบเพลงนี้มาก แล้วก็อยากมา react ให้ทุกคนดูสภาพ
สภาพตัวเองในการ
ใช่
react ผู้ชาย
ใช่ใช่ เอ็ม วี นี้ดูแล้ว ค่ะ แต่ว่า
I'm gonna be a boy
คือแบบอยากให้ทุกคนเห็นสภาพตัวเองค่ะ ดูเลยนะ
อืม นกนางนวล ว่า แล้ว
ไม่ไม่ได้ตื่นเต้นเลยนะ ใจสั่นเลยเนี่ย
ไม่นะ
น้ำตาจะไหล
ใครไม่ไม่มี
เออ เออ เออ
เนี่ยกูชอบจังผู้ชายใส่ชุดนักเรียนกูชอบชอบ
เออเออ ใช่ไหม
แล้วนักเรียนแบบเกาหลีมึงเก็ตป่ะ
เออเออ
เป็นไร
เขินน้อง
น้องน้องหน้าสวยไม่เขาอายุเท่ากูนี่หว่า เสื้อยืดน่ารัก
เออน่ารัก
ผู้ชายกับบินบาย
อยากสอน
โดยองแล้วโดยองแล้ว
โอ้เอออยากเรียนโรงเรียนเดียวกับเขา
มึงสั่ง
ถ้าในห้องกูมีอย่างนี้ทุกคนนะมึงเอ้ย
ใช่ป่ะกูไม่เรียนแล้วอะไร เดี๋ยวกูเป็นเบ้เขาเรียกเบ้
เนี่ยกูชอบท่านี้
โอ้เนี่ยชอบชอบเขาเรียกเบื้องไอ้นี่หลังปะข้างหลังอะ
หนัก
แค่ทำให้ทำคอให้เหมือนเขายังทำไม่ได้อะ
ใช่ป่ะ เนี่ยเนี่ยแบบ
ร้อนแรงค่ะ เฮ้ย
แรปดีมาก โอ้ย
เธอมันรอยได้เธอมันคือ
เอ๊ะ เอาตรงปะเอ็ม วีนี้ดีมาก
เทวดา
ทำให้คนเป็นพระเจ้าได้อ่ะ โอ้ย โอ้ย so bad
เนี่ย ผู้ชายเข่าขาดไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรกางเกงเข่าขาดเออพูดผิด
โอ้ยน่ารักอ่ะ
กูกับเขาทำใครน่ารักกว่า
โอ้ยเขาไอสัตว์มึงเทียบไม่ได้
ดูกล้ามจีมินดิ
โอ้ย
คือหน้าหน้าแบวมากอะหน้าแบวมากแต่คือแบบว่าหน้า
อยากไปมองหนุนอ่ะ โอ้ยน่ารักอ่ะ มาชิโฮใช่ปะ
เต้นยังเต้นไม่เหมือนเขาเลย Oh my god กูเดี๋ยว Oh my god
ไม่ไหวแล้ว ทำไมสีเขาทำดีจังเลยอ่ะ
ใช่ไหม
เออเนี่ยคือแบบเพลงนี้ชอบจองฮวานสุดแล้ว
ชอบอ่ะ ใช่น้องน้องน่ะ
เหมือนแต่ละเพลงจะชอบคนละคนเลยอะ
ดูเต้นในน้ำอ่ะยอมเหรอเฟิร์นเอาดิเดี๋ยวกูถ่ายคลิปรอเลยเดี๋ยวกูน้ำ
โอ้ กูกระโดดน้ำข้ามคลองเลย โอ้
เนี่ยชอบชอบ ว วาย จี เลยจ้าใส่ใส่ดำตึกดำ
ใช่ปะโอ๊ย ฮันโตะมึงเห็นไหมตะกี้
เห็น
แบบ
เห็น เห็น
สัตว์
อ่ะ
โอ๊ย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 
ชอบอะชอบชอบลุคนี้มากเลย
ใช่ปะท่าเต้นแบบอยากดูเป็นแบบ เอ็ม วี ท่าเต้นแล้วอะ โอ๊ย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 มึงเนี่ยชอบจองฮวานจริง มึง
ผู้หญิงคนนั้นควรเป็นกูอ่ะไม่ใช่เนี่ยเหมือนกูเลยเหมือนกูเหมือนกูเลย
เขาเขาจ้างมึงไปยัง เราไปดูท่าเต้นกันต่อค่ะเพราะว่าตอนนี้อารมณ์ค้างมาก
อารมณ์ค้างกูค้างกับมึงเนี่ย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเนี่ยแค่ TREASURE มาก็แบบไปแล้ว
โอเคมาแล้ว
โอ๊ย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  เห็นหัวลำพองว่ามึง
อาซัน
เนี่ยกูแพ้น้องจริงๆเพลงนี้กูพูดเลย
กูงงว่าผู้ชายเกาหลีเวลาเขาซ้อมกันแบบอะไรเนี้ยชุดดีไปว่ากูงง
ใช่ปะ อยากเป็น staff เลยอะ จะอยู่ใกล้ก็ยังดี
กูอยากเป็นแม่บ้านที่คอยเช็ดให้เขา เช็ดพื้นกูนอนกิ้งกับพื้นเลย
กูอยากคอยซักเสื้อให้เขาโอ๊ย ชอบอะทำไมไม่รู้ไม่รู้นะแบบหน้าทุกคนดีมากอะ
เสื้อโดยองน่ารักเออหลายสีพาสเทลอะไร
โอ๊ยดีอะ เข่าหนูขาด
เขาขาดเดินเดินไม่ได้
ไอ้สัส เออเออเออ เนี่ยคือเต้นได้ไงวะ
ใช่ไหม
เป็นกูน่าจะล้มหัวฟาดพื้นอะ
อันนั้นมึงอันนั้นมึงอันนั้นเขาเดี๋ยวค่ะ
มึงอะอย่าตัดเขาสิ เออ กูบอกแล้วแรปดีมาก
ใช่ว่า
อ่า ซีดเลยอะ ใส่เสื้ออย่างนี้ยังไงให้หล่อถามหน่อย
กูถอนหายใจ ใช่ไหม ดูดีทุกคนนะกูบอกเลย
ใช่ปะ
แบบแต่มันอยู่ที่ว่าแบบคนไหนเป็นแบบว่ายังไง
เออ
แล้วคืนนี้คือตึบตึบตึบอะ
แล้วคือการถ่ายแบบแบบอันนี้ท่าเต้นของเขาดีมากเลยนะ
แบบโหแบบมึงคือตึบตึบตึบทีนี่คือแบบพระไม่อยู่อ่ะไอ้พระพระอยู่พระอยู่
งงไอ้สัส
เพื่อนที่สึกไง
ไอ้
รองเท้าดีแบบ กูบอกได้เลย I love you ใช่ไหมแบบกูชอบมากเลย จองวัน
เป็นการเต้นหลายคนที่แบบ perfect มาก โอ้ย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 ไอ้ไอ้ที่ไอ้ที่นั้นด้วยเต้นในน้ำ
ช็อตนี้คือที่เสยหัวแบบ ที่เสยหัวแบบเป็น feel แบบ
มึงดูดิค่ะเล็กมากอ่ะ
ใช่ปะ ขา
ลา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 กูไปแล้ว
โอ๊ย
มองมองเสยใต้เสื้อ
น่ากลัวนะมึงอะ
โอ้ยเนี่ยเนี่ยมึง
เต้นเหมือนแผ่นดินไหวอะ
เต้นดีเกินไปปะ แค่ท่าเต้นต้องถ่ายดีขนาดนี้ไหมอ่ะ
ต้องพูดปะข้างหลัง
เออเอ้ยส่งมาให้กูด้วยแหละ
จบไปแล้ว จบไปแบบอารมณ์แบบใจเต้นเลย จริงๆ ถ้าใจไม่เต้นนี่กูเรียกรถโรงพยาบาลแล้วนะ มาเลยค่ะเพื่อนใจไม่เต้นค่ะ
ใจเย็นๆค่ะจบไปแล้วนะคะกับ เอ็ม วี แล้วก็คลิปเต้นของเพลง사랑해ของ TREASURE นะคะ
ซาอะไร โอเคค่ะ
ส่วนตัวที่มา react เพลงนี้อีกเพราะว่าชอบมากชอบมากๆเลยก็ได้แบบเพลงเนี้ย แบบ
very very ไทย
very มากแบบชอบอะ
really
yes
진짜
เออไม่ใช่
아야
ค่ะนั้นคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
ย่า
사랑해 널 사랑해 I'm loving you, loving you, love you 널 사랑해 널 사랑해 I'm loving you, loving you, love.